บ่อตกปลาเจ๋ง 3.4 เบอร์หนึ่งของใครของพี่ดิวนะของใคร ตัวแรกเลยมากรรมการตั้งไปอยู่ไหน ก็ ไม่ต้องมัดเดี๋ยวเอาให้ดักกดนี่เลยไม่ต้องมัดแล้ว ต่อเลยเอาขึ้นเลยตัวแรกของพี่ดิวนะทำเบอร์หนึ่งมาเก็บบัตรมา มาเบอร์มาขึ้นทางเลยไม่เห็น 3.55ใครได้เบอร์สองมา เอาเบอร์มาด้วย รายงานตัวเลยเบอร์สองของใครของพี่ก้องนะ มี17ตัวนะครับ17ตัวเราช่างของพี่ก้อง ของพี่ก้อง 3.43 เบอร์สามมาเอาบัตรมา ทีมงานเก๋ปลาเผา รอช่าง17ตัวนะ ขึ้นช่าง 4.06 มาเบอร์สี่ของใคร เอาบัตรมาด้วยเอาเบอร์มาด้วยเบอร์สี่ เบอร์สี่นะ 4.74 เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าอยู่ไหนมา ตัวไหนช่างก็ลงเลย หนึ่งโมบาย ขึ้นช่างเลย 3.53 มาเบอร์หก ทีมงานกระดาษเบอร์หกอันนี้เบอร์หกครับ เบอร์หกกระดาษ 3.87 เอาอันดับ7มาขอบัตรขอเบอร์ด้วย ทีมงานสองเยี่ยม สุโขทัย 2.86 อันดับ8มา ของเกษม โอเคของเกษมขึ้นข้าง 2.94 อันดับ9มานะครับ ของพี่สอน 4.33 อันดับ10อยู่ไหนครับมาเอาบัตรมา มาเอา สายอื่นเชื่อใจ ลำปาง 2.76 เบอร์11มา เบอร์11ครับ ไม้อั้น ของไม้อั้นขึ้นข้าง 3.19 ตัวต่อไป 2มา สายต้องเก๋ปลาเผาเบอร์12 3.08 เบอร์13มา น้ำเดิม ต้นแก้ว 3.17 เบอร์14นะนี่หนึ่ง ยาหนึ่งยา11 2.34 ตัวต่อไปมา 15
ดูนะดูนะไฮโลนะดูนะ
ของซีเกม 2.40 16มา 4.70 มาตัวสุดท้ายของที่ข้างแรกจำนวนบัตรเข้าไหม ของที่ข้างแรกขึ้นมา 3.24 ครับ ขอบคุณนักกีฬาตกปลา